นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บนบนเรือคายักนะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังกินแรงน้องๆมากเลย <laughs> คือมือถือกล้องเดี๋ยวก่อนนะหาวิธี
ไม่เป็นไรเฮ้ยพี่ถ่ายรูปเก็บได้เลยเดี๋ยวเราค่อยผัดกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เหนื่อยบ้างเหนื่อย
ยังไม่ค่อยนะเพิ่งเริ่ม
พายคนเดียวไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไปคนเดียวก็โอเค
โคตรกินแรงอะบอกเลยโคตรกินแรงคือเนี่ยเนี่ยจริงๆคือแบบ ผมอยากถ่ายให้ทุกคนเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคือมันเป็นสวนพฤกษาศาสตร์อยู่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็มันจะเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ของภาคตะวันออกอ่าเขาจะรวบรวมอยู่ที่นี่นะครับซึ่งที่นี่ค่อนข้างจะเป็นสถานที่ที่แบบอันซีนมากเลยนะเออ เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างจะลึกลับมาก
ชน
โอ้ยระวังเรือชนเขาระวังเรือชนเขา
โอ้ยจ้ะ
เหนื่อยไหมครับพี่พี่
สวัสดีจ้า จะเขาขอบนะ
<laughs> แม่เป็นครั้งแรกนะครับเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เรามีเด็กอังกฤษมาพายเรือให้เรานั่งนะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<laughs>
เฮ้ยบัวสวยนะพี่ถ้าถ่ายบัวแบบใกล้ๆ
ใช่ใช่บัวสวยมากเราจะทักทายทุกคนที่เขาผ่านเข้ามานะครับ นี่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 เราเข้ามาใกล้ ดอกบัวแล้ว แจ๋วไหม เฮ้ยดอกบัวสวยมาก เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ขวาง เฮ้ยโคตรดี โคตรดีเลยอะ
เข้ารูหลัง
ดูดิ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไปไปออกไหวเปล่า
เออพี่ฟินช่วยด้วย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงวางกล้องก่อนช่วยก่อนปึ๊บ โหแต่แดดแรงมากคือตอนนี้บอกเลยว่าแดดโคตรแรงนะตอนแรกกะว่าจะแบบแนะนำอะไรที่เป็นสาระแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหน้าผากชาหมดแล้วเนี่ยไม่เฮ้เป็นไง เรามาด้วยกันกันหลายคนนะเรามากันหลายคนเป็นไงดู
แป๊บนึงนะใจเย็น
มืออาชีพมืออาชีพ
ดูดูดูมืออาชีพเขาพายกันนะ
โอ้โห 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 โอ้ ขอโทษครับโทษครับ
เปียกเลยกู
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยชุบ เดี๋ยวให้ให้พี่เข้าไปก่อนให้พี่เข้าไปก่อนให้พี่เข้าไปให้พี่เข้าไปก่อนอึ๊บ ตอนนี้นะครับเราอยู่เส้นบางนาตราดนะครับการจราจรติดขัดพอสมควรเลย
สติ๊กเกอร์ก่อนสติ๊กเกอร์พระอาทิตย์มา
โอ้โห
สติ๊กเกอร์พระอาทิตย์
ร้อนมาก ผ้าที่ไม่มีหมวกไม่มีอะไรมาโอ้โหเปียกให้กูไม่มีชุดมาเปลี่ยนในชิบหาย มึงอย่านอนก่อนนะกูน้ำหยอดหูแม่ง
เฮ้ยได้รูปเด็ดแน่นอนตรงนี้
โอ้โห
เพราะว่าเขาพาเข้ารูพี่เป้
คือขึ้นจากขึ้นจากเรือปุ๊บก็แบบ ทักกันอีกทีก็คือดำละ ดำปีอะตัวดำปีอะบอกเลยตัวดำหน้าดำอะ เลี้ยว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  แม่ถ้าเอาที่คาดอกมานะจบแล้วเนี่ยดันไม่เอามา อ๋อนี่นี่ติดอย่างนี้ได้นี่หว่า ชึบ เฮ้ยชึบโอเค เฮ้ยติดกล้องได้แล้วโอเคเฮ้ยได้ได้แล้วคุณได้ภาพแล้วได้ที่วางกล้องแล้วไปครับทั้งวันก็ได้มุมเนี้ย
ได้เลยครับ
เออไป ไป นี่ครับเรามาถึงบึงดอกบัวแล้วนะฮะ จริงๆผมอยากทำคลิปแนวนี้อยู่นะแบบออกมาสถานที่ท่องเที่ยวแบบ เออเชิงธรรมชาติไงนะแล้วก็ให้ความรู้ด้วยอะไรเงี้ย นี่นะครับ คลิปนี้จะไม่ได้พาทุกคนมาขี่ motorcycle นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาพายเรือครับ ซึ่งร้อนมากเลยครับวันนี้นะครับสีผิวจะเปลี่ยนสีไป
เฮ้ยหรือเขาอยู่ในนั้นใช่ไหมไม่ใช่ใช่ปะ
โอ้
ในนั้นไม่ใช่เพื่อนเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเพื่อนใครไม่รู้ <laughs> ไปฉิวแล้ว โอ้ย วู้ คือถ้าแดดไม่แรงนะ มันมันน่าจะชิลแล้วก็ดีกว่านี้เนาะเออนี่คือแดดแรงมาก
แต่ถ้าแสงดีภาพพี่จะสวยปะ
ใช่ใช่ใช่โกโปรมันชอบแสงแดดแต่ว่า ภาพที่ได้จะสวยแต่คนน่ะดิ
ควรจะไม่
<laughs> ใช่คนจะไหม้ตาจะล้าโอ้มีเมียงปอด้วยอ่ะ เฮ้ยร้องว่าคันหน้า
ระวังชนนะจ๊ะข้างหลัง ข้างหลังเข้านะเฮ้ยระวังระวังระวังหลังระวังหลัง
กูขออีกลูกสิ
ทำไมนะ
จากเรือชนแล้วไม้พายตีหัว
ผมไม่เห็นหน้า ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะ
ถือไม้พายงัด
ตีหัวตัวเอง
ตีหัวเป้
ไม่คิดว่ามันจะ adventure ขนาดนี้เลยไม่ได้เอาที่คาดอกมา
A few minutes later.
โอ้โห โอ้แวะถ่ายรูปเสร็จแล้วเราไปกันต่อ
ต่อครับ
ไปกันต่อครับไปกันต่อครับหลังจากที่เราแวะถ่ายรูปกันไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนวางกล้องให้ดีก่อน เฮ้ยมันน่าจะไปวนออกทางเดิมนะมันไม่น่าจะวิ่งกลับทางนี้นะ
ผมก็คิดว่าวนนะเพราะว่าตอนที่คนเขาบอกอะ
เออ ใช่
มันจะไปอ้อมรอบใหญ่
จริงๆพายสองฝั่งไม่ค่อยถนัดนะพี่ถนัดพายอันเดียวไอ้พายเดียวอะ
อ่าแล้วค่อยสลับเอา
ใช่ โอ้โหพอแดดร่มแล้วแม่งโคตรดีตอนแรกแดดก็ร้อนเกิน
ห้าโมงแล้ว
วู้ ไป ไป แจวแซงนะ ให้อุ๋ยคอยบังคับทางละพี่ซัดละใส่ความเร็วละ ไป เร่งเครื่องครับไปแล้วไปแล้ว
เหมือนเล่นเครื่องดังตึก
เออคล้ายๆอยู่นะ ตึ๊ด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  แหมแต่พอขยับเยอะๆแล้วกล้องแม่งชอบไหล อืมอืม พอพายเรือเร็วแล้วมันโค้งวะ ฮึบ ไปแล้วโอ้โหหันหลังให้แดดนี่มันดีจริงๆ
ไป
ไปนี่คือการโอ้ยพี่ พี่เร็วไม่ว่าพี่อยากควักน้ำใส่ผม <laughs> ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ต่อให้ก่อนครึ่งครึ่งลำตัว
โอ้โห เขาเขาเจ้า เขาจ้วงไว้เดี๋ยวก็เหนื่อย
ไป
ไปครับอันนี้คือการแข่งชิงแชมป์โลกนะครับ สามคันนี้มาด้วยกันครับใครถึง ใครถึงท่าเรือเป็นคนสุดท้ายจะต้องเลี้ยงน้ำนะ ฮึบ ฮึบโอ้โหตอนนี้กล้องเบ้กล้องเบ้
ไปเทพ ก็
กล้องเบ้ ฮึบ ฮึบ โอ้พอพายพอพายแข่งปุ๊บถ่ายไปด้วยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนปิดกล้องก่อนเอาจริงแล้วนะ โอเคครับก็โอ้หลังจากที่เราพายเรือจ้ำแข่งเรามาถึงคนแรก ใครมาถึงคนแรกได้กินน้ำฟรีนะครับ
เราเข้าตรงไหนเราเข้าลง
นู่นเลยพี่เขาลงมารอรับแล้ว รู้ผลนะ โอเค เฮ้ยชุบ วู้ฮู้ อ๋อถึงท่าแล้ว
โค้งไม้พายเลยจ้ะ
อ่ะเฮ้ย ฮู้ ฮะ รอดเลยครับพี่ ไปวนครบรอบเลย อึ๊บ โอ้ย โอ้ย โอ้ ฮู้ โอ้โห การพายเรือครั้งนี้สอนให้รู้ว่าเราควรจะกลับไปขับบิ๊กไบค์เหมือนเดิมนะครับพี่
เมื่อยใช้ได้เลยใครใครใครคิดให้แข่ง
โอ้ ฮู้ โอ้โหแล้วคนท้าประเด็นคือคนท้าแข่งมาถึงหลังสุด
เหมือนโดนหลอกเหมือนเราโดนหลอก
เออ ฮู้ นี่ครับ อันนี้คนที่พายให้อยู่เมื่อกี้ข้างหลังข้างหลัง
แชมป์ครับแชมป์
น้องที่พายข้างหลัง แชมป์แชมป์เป็นไงพายเอ้ยไม่ใช่ครั้งแรกนี่เคยพายที่อังกฤษมาแล้วใช่ไหม
เคยพายครับแต่ที่นี่ผมว่ามันยากกว่านิดนึงลมลมมันแรงกระแสน้ำอะตอนนั้นผมพายน้ำมันนิ่งๆมันก็เลยสบาย
อืม อังกฤษลมไม่ค่อยแรงเหรอ
อันเมืองผมที่เมืองที่ผมอยู่ด้วยมั้ยครับมันแบบว่ามันแม่น้ำมันเล็ก
อ๋อเออแต่ที่นี่
ๆไปไปไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์เออสัมภาษณ์
โหแต่ที่นี่น้ำเชี่ยวจริงโอ้โหสวัสดีครับ ขอต้อนรับที่โหลนะครับพี่ <laughs> โคตรขิง
พี่ตูนพี่ตูนต้องต้องเลี้ยงกี่คนนะ
<laughs>
เอาอะไรที่จะลงเธอแล้วมาบอก
อืม และดูลง และดูเทียบท่าไม่ได้ด้วยนะ
เอาถ้าเทียบหันหัวเรือไปทางนู้นเลยจ้ะ
เขาให้เทียบท่าไม่ให้ถอยเข้าซองพี่
ฉันชอบดิฟ
<laughs> โอ้โหโอ้คืนเสื้อก่อน